สวัสดีครับ วันนี้น้ำขึ้นวันนี้ มาดูสะพานนวลมณี ไปแล้วเราข้ามน้ำไม่ได้แล้ว น้ำกำลังมาครับ หมดสิทธิ์ลูกตะแบก เห็นอย่างนี้นะ ท่วมหัวลิฟต์นะเนี่ย โอ้อดได้ไปสวนเลยวันนี้ วินาทีสะพานขาด สะพานนวลมณีไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขาดขาดขาด ขาด ขาดของแท้ ไปแล้วของแท้ จบ จบข่าวในพระราชสำนัก โอ้ย ไปแล้วของแท้ อู้เสื้อขาด โอ้อุตส่าห์มัดเชือกไว้กลัว สะพาน อดได้ไปสวนเลย ดูอุตส่าห์รับ ใบมีดไว้ซะดิบดีว่าจะไปตัดสวนตัดหญ้าในสวน อันนี้ได้กลับบ้านแล้วเนี่ย ดูสมุน เฮ้ยดับเบิล ดับเบิล นี่ ว่าจะได้ไปสวนไม่ได้ไปแล้วมาเล่นกับหมาเสือเลยบัดเฮ้ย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  ดูหมา กลับ มาดูท่าเรือเราก่อน ดู <laughs> เรืออยู่ฝั่งโน้นพี่น้อง <laughs> โอ้ย งานเข้า ข้ามสะพานก็ไม่ได้ข้ามเรือก็ไม่ได้ เอาเมื่อกลับบ้าน ของแท้แน่นอนละบัดนี้หมดช่องทางแล้ว